กระถินก็ซื้อ เก็บก็มีหม่องเก็บคือบ้านเฮา ซื้อทุกอย่าง การรับชมนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลูกชิ้นปลาแท้ ขาดอยู่อย่างหนึ่งคือผัก อยู่ทั้งเดิมแม่ไม่พิมพ์ แกทำ ชอบทำยาขนมจีนให้ลูกกิน แล้วแม่ก็จะสอนให้แม่พิมพ์ก็จะจำเอา กระถินก็ซื้อ เก็บก็มีหม่องเก็บคือบ้านเฮา ซื้อทุกอย่าง แล้วที่เหลือแม่พิมพ์จะเอาลวกพรุ่งนี้ มันกินสดไปก่อน ขนมจีนชามใหญ่ๆเลย กินผักเยอะๆ เค็มแล้วค่ะเพื่อน ใส่อกไก่ทำค่ะเพื่อนๆ จะได้ไม่มีมัน อยู่ทั้งเดิมแม่ไม่พิมพ์ แกทำ ชอบทำยาขนมจีนให้ลูกกิน แล้วแม่ก็จะสอนให้แม่พิมพ์ก็จะจำเอา กินผักเยอะๆ กัน พอเสร็จแล้วก็หิว กระถินก็ซื้อเก็บก็มีหม่องเก็บที่บ้านเขา ซื้อทุกอย่าง กินกับส้อมนะคะเพื่อนๆ ขนมจีนน้ำยามันเพิ่งกินกับมือบ่ถนัด ใส่อกไก่ทำค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่มีมัน กินกับส้อมนะคะเพื่อนๆ ขนมจีนน้ำยามันเพิ่งกินกับมือบ่ถนัด ขนมจีนชามใหญ่ๆเลย กินผักเยอะๆกินกับส้อมนะคะเพื่อนๆ ขนมจีนน้ำยามันเพิ่งกินกับมือบ่ถนัด ค่ะนี่สูตรดั้งเดิมเลย พอเสร็จแล้วก็หิว พอเสร็จแล้วก็หิว กินขนมจีนอ่างเพื่อน กินกับส้อมนะคะเพื่อนๆ ขนมจีนน้ำยามันเพิ่งกินกับมือบ่ถนัด แล้วก็ซ่าวๆแซ่บค่ะ สูตรนี้สูตรดั้งเดิมนะคะเพื่อนๆ กระถินก็ซื้อเก็บก็มีหม่องเก็บที่บ้านเขา ซื้อทุกอย่าง ชิมแล้วค่ะเพื่อน ขนมจีนชามใหญ่ๆเลย ชิมแล้วค่ะเพื่อน ที่แน่กับดอกกระเจียว ดอกกระเจียวถึงสดๆมันแซ่บ อยู่ทั้งเดิมแม่ไม่พิมพ์ แกทำชอบทำยาขนมจีนให้ลูกกินแล้วแม่ก็จะสอนให้แม่พิมพ์ก็จะจำเอา ลูกชิ้นปลาแท้ เราจะกินให้หมดกับบ่หมด จะ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวกินให้หมดก็จะยาวเกินไปน้ำพิมพ์ก็อิ่มแล้วเผ็ด ขอบคุณทุก แล้วก็ซ่าวๆแซ่บค่ะ สูตรนี้สูตรดั้งเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะนี่สูตรดั้งเดิมเลย กินกับส้อมนะคะเพื่อนๆขนมจีนน้ำยามันเพิ่งกินกับมือบ่ถนัด มะเขือหวานดิ กินกับส้อมนะคะเพื่อนๆขนมจีนน้ำยามันเพิ่งกินกับมือบ่ถนัด ค่ะนี่สูตรดั้งเดิมเลย อยู่ดั้งเดิมแม่ไม่พิมพ์ แกทำชอบทำยาขนมจีนให้ลูกกินแล้วแม่ก็จะสอนให้แม่พิมพ์ก็จะจำเอา กระถินก็ซื้อเก็บก็มีหม่องเก็บที่บ้านเขา ซื้อทุกอย่าง กัน ขาดอยู่อย่างหนึ่งคือผักจานใหญ่ๆไปเลย กินให้สะใจเลย คนชอบเส้นเนาะ ส่วนผักอะโอ้เยอะแยะมากมายผัก อร่อยแซ่บนัว แซ่บนัวน้ำปลาร้าหอมๆค่ะคุณผู้ชมจ้า กินผักเยอะๆ